สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นคลิปของหนุ่มภูเก็ตนะคะ แบบฉบับเต็มนะตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะจะต้องมาดูคลิปนี้นะคะ ว่ากระบวนการขั้นตอนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะเคสนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากภูเก็ตเนาะในวันที่เดินทางมาเนี่ยคือมาล่วงหน้าก่อนวันผ่าสัก1วันนะคะ เพื่อทำการ check up ร่างกายแล้วก็พบจิตแพทย์เนาะตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลพระราม 9นะคะ คือมาพบจิตแพทย์ก่อน2ท่านนะ เพื่อยืนยันเพศสภาพนะจ๊ะพี่วีค่ะบ่พอได้บ่หนูเป็นทอมซื่อๆหนูบ่ได้ป่วย สัวก็ยังว่าบ่ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือพอวาร์ปมาถึงวันผ่าตัดเลยนะคะ นี่คือตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ feel เหมือนไปเที่ยวเนาะเธอเนาะว่าแม่ กระเป๋าคือใหญ่มากแม่ <laughs> นะคะ นี่หน้าตาผู้ที่จะได้แบบยกภูเขาออกจากอกผู้พิชิตภารกิจในวันนี้ค่ะนะคะ เราผ่าตัดที่ไหนพี่วิเราผ่าตัดที่โรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิค่ะนะคะ หลังจากที่ไปถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีการตรวจ check up ร่างกายทุกอย่างเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเหลือเอ็กซเรย์ปอด EKG เนาะและจากนั้นเนี่ยพยาบาลก็ใช้น้ำเกลือ แล้วก็พาเราไปที่ห้องพักฟื้นนะคะ ซึ่งเคสวันนี้นะ เดี๋ยวพี่วิจะพาไปดูห้อง ได้ห้อง 206 ค่ะที่รัก นะเปิดประตูเข้าไป นะคะ พบผู้โชคดีนอนอยู่บนเตียง เธอเตียงนี้นะคะ ราคาหลักหลายหมื่นนะ <laughs> นะคะ นี่เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ใครที่มียงมีญาติมาด้วยนะคะ สามารถติดตามมาได้ไม่เกิน2คนนะคะ เพราะว่าเหมือนที่พี่พีเคยบอกหลายๆคลิปบอกว่าเอ้ยถ้ามาเยอะเกินเนี่ย มันจะอั่งห้องเธอเข้าใจไหมห้องว่าแมนแบบห้องใหญ่ขนาดนั้นเธอนะคะ มันห้องพอดีที่นอนกันแบบ2-3คนกรุบกริบแบบไม่งงไม่เหงาอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดถามว่าจะต้องมาอยู่กรุงเทพประมาณกี่วันพี่ก็ประมาณ1สัปดาห์นะคะรอถอดสายเดรนก่อนค่อยกลับบ้านนะจ๊ะสำหรับเทคนิคแผลยาวที่เป็นการย้ายกราฟขึ้นมาเนี่ยเราจะตัดไหมเนี่ยประมาณ 10-14 วันนะทุกคนนะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอ้าวแล้วเราต้องกลับมาอีกเหรอ กลับมาค่ะนะคะ กลับมาค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยเราไม่ได้ติดอะไรก็จะอยู่ยาวจน2สัปดาห์เลยได้ก็จะดี นะคะ แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ประมาณสักแบบสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทำการ ยกภูเขากิจกรรมของเราออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ภารกิจของเราเสร็จสิ้นเนี่ยเราจะนอนแอดมิทที่โรงพยาบาลกัน1คืนนะคะบ่ได้อนุญาตให้กลับบ้านด้วยสูผู้ลังคนบอกว่าโอ๊ยพี่หนูกลับบ้านได้ไหมหนูไม่กล้านอนเลยอ่ะจังสันจะสีสูก็ยังว่าบ่ให้ครับนะคะเขาให้นอนฟรีดูสูนอนไปโลดนะคะวาร์ปมาที่5วันค่ะเป็นวันที่คุณหมอนัดในการถอดสายเดรนแล้วนะคะ ถามว่าเสียงในหัวกลัวไหมกลัวมากเธอ เพราะว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยนั่นคือแบบว่า โอ้โหนะคะ กระชากวิญญาณดีๆนี่เองนะ ตั้งใจแล้วว่าเจ็บแน่นอน แต่สุดท้ายเฮ้ยถอดตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันไม่ได้เจ็บปวดรวดร้าวขนาดที่ทุกคนคิดไว้นะคะ คือมันแป๊บเดียวจริง ๆนะคะ หลังจากที่เราถอดเดรนกันไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณหมอเขาก็จะมีวิธีการแนะนำคนไข้นะคะ ว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงนะล้างแผลยังไงนะคะ แต่แน่นอนค่ะ กิจกรรมที่เรายังต้องหลีกเลี่ยงอยู่คือหนึ่งการใช้แรงเยอะการยกของหนักนะคะ แล้วก็อาหารการกินยังต้องระมัดระวังกันอยู่นะคะ ทุกคนนี่กลับบ้านไปก็มีผู้ช่วยนะคะในการดูแลแผลเนาะน่ารักกรุบกริบมากนะคะ อยากจะบอกว่าไซส์ก่อนทำเนี่ยเธอคือแบบข้างละโลกว่าเลยนะจ๊ะยกภูเขาออกจากอกของแท้นะคะ